ครับ
ครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าที่เขาถูกกล่าวหานะครับคุณพิมพ์ที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยคือว่า
อืม โอ้โหเรื่องนี้แซ่บมาก ครับ
เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องที่เราก็ติดตามเขามาตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กเนาะ
ผมกล้าพูดว่าผมติดตามจริง
คือพี่อ้นเนี่ยปริ้นรูปน้องพิมพ์เนี่ยนะครับแปะไว้ในห้องเลย
เออ ครับผมนะคือชอบมากชอบจริงเพื่อนๆในกลุ่มก็จะรู้
นะครับ ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าตอนรู้สึกเป็นชิลลี่ไวท์ชอล์กมั้งนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหจำไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้
ครับ
จะมีเรียกว่าเป็นกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปผุดขึ้นมาในช่วงหนึ่งนะฮะก็จะมีหลากหลายคนนะโดยน้องพิมพ์ก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
แล้วก็มีจุดเด่นเลยหลายคนก็คงจะเห็นในความน่ารักสดใส
ครับขาว
นะฮะใช่ครับ
ชุดขาว
ครับผมนะฮะครับผมนะฮะ
มาดูแต่ว่าที่จะพูดถึงเธอในวันนี้เนี่ยคือว่าเขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้แม็กซ์แล้วก็ปุยฝ้าย AF เนี่ยเลิกกันนะครับวันนี้เจอเธอก็เลยขอออกมาแก้ข่าวนี้สักนิดหนึ่งดีกว่าครับ
อืม อืม
ถึงเวลาที่นักแสดงหน้าใสนะครับพิมพ์ประภาครับก็ขอออกมาเคลียร์ประเด็นข่าวที่เจ้าตัวเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3ทำให้คู่รักของบ้าน AF ครับแม็กซ์แล้วก็ปุยฝ้ายต้องเลิกลากันไปครับล่าสุดนี้เจ้าตัวก็เลยขอออกมาปฏิเสธข่าวลือที่เกิดขึ้นว่ามือที่3เนี่ยไม่ใช่เธออย่างแน่นอนแล้วก็บอกนะครับว่าแอบงงกับข่าวที่ถูกจับไปโยงว่าตนเองเนี่ยเป็นมือที่3ของเขาแล้วก็เผยนะครับว่าฝ่ายชายก็ออกมาขอโทษหลังจากที่ตกเป็นข่าวแล้วนะครับรวมถึงแจ้งสถานะว่าเป็นแค่พี่แค่น้องกันเท่านั้นแหละครับ
ก็งงๆค่ะ เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้มีเขาอะไรเลยอะว่าเรา จะไปเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะร่วมงานละครด้วยกัน คนก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงอยู่แล้วจะรู้สึก เห็นใจพี่ๆทั้งสองคนมากกว่า ใช่ต้องให้กำลังใจ ก็ล่าสุดก็เจอพี่แม็กวันปิดกล้องก็ให้กำลังใจ ก็อย่างที่พี่แม็กบอกอะค่ะ เพราะว่าแบบแค่ร่วมงานกันจริง ๆ ใช่ ก็เจอวันปิดกล้องล่าสุดพี่แม็กก็เดินมาขอโทษก่อนเลยก็แบบว่าพิมขอโทษนะทำให้เป็นข่าวเลยอะไรเงี้ยพิมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยสู้ๆนะอะไรเงี้ยค่ะเวลาเจอที่กองก็จะพูดคุยกันปกติ ก็เวลามีปัญหาเรื่องบทเรื่องอะไรก็จะขอคำแนะนำพี่แม็กก็น่ารักพี่แม็กน่ารักกับทุกๆคนเลยใช่พี่แม็กจะ รู้สึกเกรงใจพิมมากกว่าโดยพี่แม็กเขาจะบอกว่าแบบพิมแบบเงียบๆเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยได้มาเล่นอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดจาปกติ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว ถ้าได้เจอได้ร่วมงานกันก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ ตอนแรกอ่ะคุณแม่ก็ส่งข่าวมาว่า พิมยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยงงอะไรเงี้ยพิมก็บอกว่าอ๋อมันพิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพิมได้ยังไงเนี่ยคุณแม่เขาก็ไม่ได้อะไรค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ บางทีก็ไปที่กองแล้วก็แบบเจอก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงไม่ได้มีใครซีเรียสอะไรอะค่ะปกติมั้งคนร่วมงานกัน แล้วตอนนี้คือคนก็แค่แบบว่าสงสัยว่าเป็นใครอะไรเงี้ยอาจจะมาสงสัยที่เราเพราะว่าร่วมงานด้วยกัน แต่ว่า ยังไงก็ให้พี่แม็กกับพี่ฝ้ายสู้ๆแล้วกันนะคะ
ก็ออกปากยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนนะครับที่เป็นคนทำให้อดีตคู่รักแม็กปุยฝ้ายเลิกกันนะครับแถมยังบอกว่าเวลาเจอกันก็สามารถคุยกันได้ปกตินะครับ อืม
คือที่เขาเลิกกันเนี่ยคือตอนนั้นก็เห็นทั้งพี่ปุยฝ้าย
ครับ
ก็ออกมาโพสต์ว่าอย่าไปโทษพี่แม็กอะไรอย่างนี้นะแล้วสุดท้ายก็
อืม ฮะ
มีคนมาพูดเป็นเธอได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับสุดท้ายแล้วเราก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอย่าไปขุดคุยอะไรมากนะฮะอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ผ่านไปแล้วเริ่มต้นมาดูโฟกัสในเรื่องสิ่งดีๆใหม่ๆดีกว่า
อืม ใช่ คือสองคนก็ทะเลาะกันเนี่ยคือแบบสองคนนี้เขาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเนอะไหมแต่คนที่ไปยุเขาเนี่ย
อืม อ่า นะครับไปขุดคุยนะครับเอาเป็นว่าไปติดตามผลงานแล้วกัน
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็ติดตามความรักนะฮะเรียกว่าเรื่องดีๆกันต่อไปในข่าวต่อๆไปแล้วกันนะฮะ
อืม